บริษัท คิดแอนด์คิดจำกัดผู้แทนจำหน่ายและผลิต Card Game ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นจัดงานใหญ่แบบจัดเต็มเปิดตัว Brand Ambassador คนแรกของไทย “นารา เทพนุภาในงาน YU-GI-OH! Asia English Edition Release Celebration พร้อมเปิดจำหน่ายสินค้า YU-GI-OH! Asia English Edition สอง รายการแรกในรูปแบบของชุดการ์ดพร้อมเล่นในธีมของ Dark Magician และ Blue Eye White Dragon ทั้งสองตัวเป็น iconic monster สัญลักษณ์ของความเป็น Yu-Gi-Oh! Card Game ระดับตำนาน อัดแน่นด้วยกิจกรรมต่างๆ มากมาย ให้แฟนๆ ได้ร่วมสนุกและฟินกันตลอดทั้งงาน ณ Q Stadium ชั้น M ศูนย์การค้า เอ็มควอเทียร์
ก็จริงๆดีใจมากค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่ามีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Card Game ยูกิซึ่งจริงๆก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าเราเหมือนเหมือนได้มาย้อนความทรงจำในวัยเด็กว่าแบบอ๋อเมื่อก่อนนี้เราก็เคยเล่นนะแต่ว่าทุกอย่างแบบตามยุคตามสมัยมันก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะจริงๆมันก็คือจะมีการจัดแข่งขันมีอะไรกันที่แบบว่ายิ่งใหญ่แล้วก็สมเกียรติมากๆเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันก็มันอย่างเราเกิดมาในในยุคแบบว่า เก้าสิบ เราก็จะรู้สึกว่าแบบนั้นมันก็มีความคลาสสิกดีแล้วมันก็มีความแบบมี tactic มีการเล่นมีการวางกลยุทธ์เหมือนกันแต่แค่เหมือนวิธีการในปัจจุบันมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าดีเราชอบใช่ค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสอย่างเราอย่างเงี้ยเราถือว่าขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวเป็นผู้เล่นใหม่เลยแล้วกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ลองหรือว่าได้เล่นอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบอยากลอง duel กับเพื่อนๆดูบ้าง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Asian English Edition ค่ะก็คือจะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษซึ่งอันเนี้ยก็คือจะดีตรงที่แบบนอกจาก artwork ที่สวยมากๆของการ์ดยูกิแล้วก็ที่มันมีเสน่ห์อยู่แล้วอะค่ะเราคิดว่ามันสามารถทำให้แบบตอบโจทย์มากขึ้นแล้วก็อาจจะมีความที่รู้สึกว่ามันสื่อสารได้ง่ายขึ้นเวลาคนเล่นก็อาจจะรู้สึกว่าภาษาอังกฤษเนาะมันอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยมัน relate กับเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ตอนนี้ยังไม่ได้ลองเล่นเลยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าตอนเนี้ยคือมาในฐานะแบบผู้เล่นใหม่ด้วยแล้วก็อยากจะได้คำแนะนำจากพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่าเป็นผู้เล่นปัจจุบันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าสามารถแนะนำได้อะไรได้นะคะบอกนารามาได้เลยใน ดี เอ็ม inbox หรืออะไรก็ได้ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองเล่นเกมด้วยนะคะทุกคนอันนี้พูดจริงๆ เขินมากค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่าเอาจริงๆก็รู้สึกว่าสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าการที่เป็น brand am อะเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนอาจจะมองว่าเป็นแบบทางการค้าอาจจะเป็นแบบนึงแต่สำหรับเราเราคือเหมือนการที่เราได้ลงมาทำงานกับครอบครัวลงมาทำงานกับคนที่เป็นทั้งผู้เล่นด้วยแล้วก็ทั้งทีมงานด้วยเราเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยก็คือเป็นเหมือนแบบอีกครอบครัวหนึ่งที่เราจะได้ทำงานร่วมกันแล้วก็จะได้มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่เราจะทำกันต่อๆไปใช่ค่ะ ทุกคนคะคือถ้าเกิดว่าเวอร์ชันก่อนหน้าทุกคนสามารถเล่นได้ภาษาอังกฤษทุกคนก็ต้องเล่นได้เราอาจจะรู้สึกว่า feel มากๆด้วยอย่างเราเองอะเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเราคือผู้เริ่มอ่าผู้เล่นใหม่ เรียกได้ว่าแบบมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันก็ดีเหมือนกันนะคะ หรือว่าคนที่แบบว่าอาจจะยังรู้สึกว่าเอ้ย จะสนุกไหมจะเป็นยังไงทุกอย่างต้องเปิดใจค่ะ ลองเล่นดูอาจจะชอบก็ได้ เพราะว่าอย่างเราเองอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องการหาประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้กับตัวเองเหมือนกัน เราก็เลยคิดว่าการที่เราได้ลองมาเล่นอ่า Card Game ยูกิอันเนี้ยน่าจะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เราน่าจะชื่นชอบแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับมันค่ะ ได้เลยค่ะ ก็จริงๆก็คือกิจกรรมที่จะมีอันเนี้ยค่ะ ก็คือจริงๆมี plan ไว้เยอะมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะคอยติดตามค่ะที่ไทยยูกิโกะคลับนะคะใช่สามารถเข้าไปดูในแฟนเพจได้เลย ก็คืออาจจะมีแบบอัปเดตตารางมีอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย แล้วก็สำหรับคนที่มาในงานนี้ก็น่าจะได้ยินแล้วเนาะว่าแบบเราจะมีการจัดแข่งขันอะไรที่แบบยิ่งใหญ่เวอร์วังมากๆนะคะทุกคน